สวัสดีครับผมเคียวเอง เย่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 ไม่มีใครมาดูเลย วันนี้จะมาเล่น rov กันนะฮะ มา เรามาดูกันเลย มา มาเริ่มกันเลยนะฮะ ใครที่เล่นก็เล่น อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ผมเป็นผู้ชายคนเดียวนะฮะ โอเค มา กำลังไลฟ์ครับ โอเค ก็พวกเพื่อนผมชวนเข้ากลุ่มมานะฮะ เริ่มเลยนะฮะ มา go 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 มา ระดับเสียงของสื่อ ก้อย ค้าง ดังๆหน่อยแล้วกัน จะได้มันๆนะ <laughs> บอกก่อน อะไรยะ โอ้ย ค้างแล้วฮะ อีบ้า อ้าว ใครกำลังดูอยู่ตอนนี้เอ่ย จะเม้นทักทายกันได้นะ โอเคนะฮะ เจอกันแล้วหนึ่งคน โอเค พวกนี้ติดตามผมหรือยังเนี่ย โอเคนะ มา สวัสดีครับคุณอิง อ้าว เห็นหรือยังกัน โอเค มีคนมาดูกันแล้วหนึ่งคน เราเล่นอะไรกันดีอะ มา แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอตอบอันนี้ก่อน โอเค เราเล่นโหมดอะไรดีอะ battle เลยแล้วกัน เอาเป็น อันนี้เนาะ มา รอต่อไป มีใครเล่นบ้างเนี่ย ดูสิ แค่นี้เอง ออฟไลน์กันหมดเลย ไม่มีใครเล่นด้วยอะเริ่มการจับคู่ โอเคฮะ สวัสดีคุณ FF ด้วยนะครับ มา โอเค โอเคนะ เดี๋ยว โอ้ยนั่งแป๊บ <coughs> เข้าร่วมสิ อ้าว ผมลืมกดเข้าร่วม จบข่าวกันเลย งั้นก็ไม่รู้แล้วล่ะฮะว่าทำไมไม่สะดุด มา เริ่มการจับคู่ ต่อไปเข้าร่วม กดสิจ๊ะ อีหนู กดสิจ๊ะ อีหนู มีใครเล่นเนี่ย ใครก็ไม่รู้ ช่างมัน ช่างมันเถอะ มา ตูตูดูดู อ้าวค้าง What โอเค เรามาเลือกกันเลย เราเอาผมเลือกตัวนี้นะฮะ skill นี่ จริงก็ผมไม่ค่อยเล่นอีตัวนี้เท่าไหร่หรอก แต่คราวนี้จะลองเล่นดูนะฮะ มากันเลยท่านผู้ชม ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ดูแค่สองคนเองหรือ หือ มา go go เล่นเล่นเล่นเลยเล่นเซเล่นเซงงเด้ งงเด้เกี่ยวอะไรอ่ะสามคอมเมนต์ไหนดูซิ โอเคครับดีครับ คุณ FF มา โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเน็ตผมไม่ดีหรือ สองขีด <laughs> นะ โอ้ยทำไมไม่อันนี้สักทีเนี่ย รอต่อไปนะเพื่อชีวิตที่ดีของสังคม โอ้โห ทำไมครับ ตัวผมสวยแล้วทำไมครับ <laughs> เหม็นเล่นกันได้เนี่ย อ่ะ เข้าเกมละ ปิดแชทก่อน มาละ ไปกันเลย
The enemies will arrive in 5 seconds.
โห เสียงโลลิคอนมากครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้
Prepare to engage.
ที่จริงผมกด skill ผิดนะเนี่ย ต้องเอาอันข้างล่างอะนะ แต่ช่างมันเถอะอันนี้ก็ได้ ที่จริงต้องเอาอัน เนี้ย
Please don't get blood on the flowers.
เราจะมาเราถึงละ โอ้ย กดผิดบ้าเอ้ย ไอตัวนี้ไม่ดีเลยอะ นี่ผมลองดูเฉยๆเฮ้ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ ดูคอมเมนต์ดิ
An enemy has been defeated.
ตัวที่เคียวเล่นสำหรับเราอะเทพสุดแล้ว คุณเคยเล่นด้วยเหรอ นี่ตัวนั้นเนาะมีด้วย เก็บเวล
An enemy has been defeated.
เฮ้ยแต่มันก็ damage เยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยตั้ง200กว่า
Team has destroyed a tower.
ไป
Spruce it up with some Crixie dust.
เออตัวนี้มันก็เทพดีนะ
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เออ เออเอาเข้าไป เข้าไป
Has been defeated.
อะไรกันเนี่ยเหรอ ตัวนี้เทพสุดเหรอฮะ จริงหรือ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
7 นาทีกว่าละ มาลองใช้ skill นี้กันดู
Defeated.
โอ้แช่แข็งเหรอ <coughs> อันนี้เพิ่งรู้อะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้ยังไม่ตายเลย เดี๋ยวอ้ายมันไปตัวรอดกันโอ้ยหลบไปสิ เฮ้ยเอาไม่ได้ เออ ได้ละฮะ โอเค เยี่ยม เอาอ่านคอมเมนต์ก่อน เราเคยเล่นนะชอบตัวนี้สุดนะ
Been defeated.
add กูมาได้ปะเพื่อนอ่ะชื่ออะไรก็ว่ามาสิครับเดี๋ยวผมจะ add ไป โอเค มา go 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 โอ้ยออกไปก่อนให้ไปตัวลอยเราแป๊บแอะอีหนู อย่านี่เราสิอ้อย ตาย เยี่ยมไปเลยนะ ชื่ออะไรครับ ว่ามาสิอ้าวหายไปไหนหนึ่งคน ตาย
Ultimate.
อ้อย
Hey, get off
โอเค กลับมาแล้ว 12มา
Onslaught.
ชื่อเองยาวอะ ก็ชื่อเฟสไงฮะ คุณครับ เดี๋ยวโอเค มา เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ
Please don't get blood on the flowers.
Your tower has been destroyed.
โอ้ยอีนี่ อ๋อ นึกว่าพวกนั้น <laughs> โทษทีนะจ๊ะ โทษทีนะครับ มา โอ้ยไม่เอาชื่อมาสักทีละครับ โอเค
Ultimate.
มันเพิ่มเลือดได้
Double tap.
ตอนนี้ก็ต้องบางทีผมอ่านเงียบไปหน่อยก็ได้ขออภัยด้วย
Spruce it up with some Crixie dust.
โอ้โทษยิงผิดด้าน ยิงไปไหนวะ
Double tap.
Double tap Double tap ชึบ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 โอ้ยคัน ตายแล้วเหรอ ก็ไม่บอก บินต่อไป โอ้ทำลายป้อมได้เยอะนี่ มีแนวโน้มว่าเราจะชนะแน่
Hey! Keep off the grass!
โอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายตายโอ้ยอีหนูเอ๋ย ถามคนเล่นหรือคนพิมพ์
Onslaught.
ทั้งสองคนนั่นแหละฮะ ตายไม่ตายตายตาย
Team has destroyed a tower.
น้อย โอเค
My lawn!
ไปเลยเร็วๆเลยครับ เร็วๆเลยครับ เร็วๆเลยครับ จังหวะนี้ โอ้ย
Bloodbath.
เบอร์7
Gather for a group battle.
ไปโอ้ยตัวนี้อ้าวเพื่อนเรา
Shut down.
ไอ้นี่มันจะมาทำลายป้อมนี้หรือบังอาจเออ สุดยอดจริง เออ ผมชอบตัวนี้ว่ะ
Double tap.
ผมชอบตัวนี้ว่ะ ชอบชอบชอบ เออ เทพ ไม่เคยเล่นตัวนี้ครั้งแรกอะไลฟ์มาได้10 นาทีแล้วนะฮะ ดูซิคอมเมนต์ เราลงคลิปแล้วนะครับผม ลงคลิปแล้วเหรอ เดี๋ยวผมไปดูนะ เดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ โอเค ตายซะเยี่ยม
Double tap.
Double เดี๋ยวเพิ่มเลือดมา เดี๋ยวตาย
Tower has been destroyed.
ทหารตัวใดก็ได้ช่วยมาช่วยข้าพเจ้าทีเอาวะเลือด เลือด เพิ่มเลือดให้หนูทีค่ะ หนูจะตายแล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะหือโอเค ตาย เยี่ยม stream หมุน หมุนติ้วๆเหรอ
Shut down.
มันหมุนเพราะเน็ตคุณหรือเปล่าครับ
Dominating.
มา
An enemy has been defeated. Double tap.
Double tap เตรียมตัว โอเค
My lawn!
มาเริ่มอีกแล้วอ้าวคุณหนุนส่งอะไรมาเนี่ย
Our high ground tower is being attacked.
ไม่เอาครับ
Shut down. I will have my revenge. An enemy has been defeated.
ไป ต่อ
Spruce it up with some Crixie dust.
Dominating.
Dominating. โอเค งั้นเดี๋ยวผมไลฟ์ข้างบนก็ได้
Executed. Ultimate. An ally has been defeated.
ได้ยังครับ ได้หรือยังครับ ได้หรือยังเอ่ยท่านผู้ชม ย้ายที่แล้วนะเนี่ย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเค ไป ต่อ
Hey! Keep off the grass!
มา
Onslaught.
อีตัวนี้มันเทพไปไหนวะ เอาเลือดก่อน อ่ะ เอาไม่ได้อีก โอ้ ชีวิต
Please, don't get blood on the flowers.
รู้สึกว่าเธอคนนี้จะเป็นดอกไม้นะฮะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กูโดนลุมครับ กูโดนลุมครับ ช่วยด้วยครับ
Protect me.
ช่วยด้วย กูโดนลุม โดนลุม
An enemy has been defeated.
โดนลุม
An enemy has been defeated.
โอเค โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมแอดไปนะฮะ โอเค ขณะนี้ก็ชนะกันแล้วนะฮะ ชนะ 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 เย้ ได้ครับคุณหนุ่ม เดี๋ยวผมแอดไปนะ ได้เลย เดี๋ยวแอดไป อือฮึค้าง โอเค ตอนนี้ก็มี แป๊บหนึ่งนะฮะ